พระพุทธองค์มีเนื้อนูนหนาในที่7แห่งก็คือที่มือทั้งสองที่เท้าทั้งสองที่บ่าทั้งสองและที่คอเป็นลักษณะที่ดีเป็นผิวพรรณที่ดีนอกจากมีลักษณะแบบนี้พระพุทธองค์ยังได้ของเคี้ยวของกินของบริโภคหรือของที่ควรลิ้มควรจิบควรดื่มที่มีรสดีเป็นรสที่ประณีตอาหารเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยได้แต่ของประณีตได้แต่ของดีการที่ได้ของเคี้ยวของบริโภคของที่ควรลิ้มควรจิบหรือของที่ควรดื่มที่มีรสประณีตแบบนี้ในอดีตชาติพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าท่านเป็นผู้ให้ทานด้วยของควรเคี้ยวควรบริโภคควรลิ้มควรจิบควรดื่มที่มีรสประณีตเห็นไหมเราให้ทานผู้อื่นด้วยสิ่งที่ประณีตคนที่ให้ทานแก่ผู้อื่นด้วยของเคี้ยวของบริโภคของควรลิ้มควรจิบควรดื่มที่มีรสประณีตพอวิบากกรรมนี้ส่งผลหรือมาเกิดเป็นมนุษย์ตัวเองเนี่ยแหละจะได้ของเคี้ยวของบริโภคของควรลิ้มของควรจิบควรดื่มที่มีรสประณีตเช่นเดียวกันเราให้ของดีเราจะได้กินของดีและยังไม่พอในส่วนของมือและเท้าหรือบ่าทั้งสองหรือที่คอเนี่ยเป็นลักษณะที่ดีด้วยคือดีกว่าคนปกตินี่คือลักษณะของคนที่ให้ทานด้วยของที่มีความประณีต